นี่เด้อจ้ะ สวนยางที่ประกาศขายจ้ะ ติดคูซาไปพู้น แล้วก็พู้นแหละ ที่เห็นถนนแดงๆ นี่ก็เป็นทางสาธารณะ อันที่เห็นภูเขานั่นก็คือภูลังกา ถ้ำนาคาเด้อค่ะ วิวดีดี เหลียวไปนี่ก็ภูลังกาเลยค่ะ ยับไปกลางๆ จักหน่อยก็เป็นถนนเส้นไปนครพนมค่ะ วิวก็สวยงาม แล้วก็มานี่ มานี่ พู้นเด้อ แดงๆ พู้นเลยค่ะ หลักเสาไฟฟ้า มีหลักเสาไฟฟ้าผ่านเลยจ้ะ นี่ก็ ข้างล่างนั้นมันเป็นที่นาจ้ะ ก็มา มันเป็นนาสองไฮ่เนาะจ้ะ นี่มันเป็นสองแถวขึ้นมา ข้างล่างนะกะของน้องสองคนจ้ะ อันนี้กะข้างบนนี่ก็เป็นของเอื้อยกกกับน้องสาวหล้าจ้ะ เป็นสวนยางขึ้นมา สวนยางขึ้นมา พุ้นแหละ ไปจนสุดแสงหูแสงตาพุ้นละจ้ะ สวนยางก็ได้ โอ้ย ยุง ยุงกัด ผู้ข้าก็มากรีดยางผู้เดียวจ้ะ ฟากป่าบางยาว นี่เด้อจ้ะ สวนยาง ข้างไปหั้นเพิ่นกะปลูกสวนทุเรียนจ้ะ นี่นะจ้ะ บรรยากาศสวน จนสุดพุ้นละจ้ะ ฟากตูบน้อยไปอีกพุ้นละจ้ะ สวนยางทั้งหมดนี่มัน แต่เก่ามาหลังกะว่า 18 19 เนาะจ้ะ แต่เก่ามาหลังจ้ะ นี่จ้ะ ข้างล่างเป็นนาสี่ไฮ่ก็เป็นของน้องสาวกับน้องชาย วิวบรรยากาศ โอ้ย แสนจิต นี่ก็เลี้ยวไปกะถ้ำนาคา มิบแมบมิบแมบเนี่ยจ้ะ ถ้าผู้ใดสนใจกะทักแชทมาจ้ะ